นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Preaw Wendy นะคะ สำหรับ part นี้นะคะ แพรจะมาถนอมอาหารกัน นั่นคือเนื้อที่เราได้มานะคะ ก็ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน แพรคิดว่าแพรจะตากเนื้อดีกว่าค่ะทุกคน วันนี้แพรจะมาตากเนื้อนะคะ เดี๋ยวทำอาหารไว้ด้วยนะ เนื้อขากบเน่าหรือยัง แพรจะไปทำ เอาเนื้อเน่าแล้ว แพรจะทำที่ตากเนื้อนะคะทุกคน มาดูกันว่าที่ตากเนื้อต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ที่ตากเนื้อ โอเค เชือกค่ะ แล้วก็ถ่าน2ก้อน เรามี หญ้าเยอะเลย ถ้าเราต้องการ ที่ตากเนื้อ8อันใช่ไหมคะ 8อัน อันนี้ใช้เชือก3เส้น เชือก3เส้น เชือกแต่ละเส้นใช้หญ้าทั้งหมด 3อัน เพราะฉะนั้นต้อง6 6คูณ8ได้เท่าไหร่เอ่ย 8 1 8 8 2 14 8 3 21 8 4 28 8 5 35 8 6 42 ใช่ 42 หรือเปล่าอ่ะ <laughs> ไม่รู้สิคะ แพรวน่าจะท่องสูตรคูณผิดหรือเปล่า เอาเป็นว่า แพรจะทำ เชือก3เส้นใช่ไหมคะ เชือก3เส้น8อัน 8 3 24 แพรจะทำเชือก24เส้นนะคะทุกคน ทำเชือก โอ้เดี๋ยวนะ กิ่งไม้แพรพอหรือเปล่าอ่ะ กิ่งไม้น่าจะพออยู่นะ แพรจะทำเชือก24อันค่ะ โอเค ทำไปยาวๆค่ะ เชือก 11 แล้ว 12 เลยครึ่งหนึ่งค่ะ 18 แล้วค่ะ โอเคเหลืออีก2เส้น เราต้องรีบทำเวลานะคะ เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ยเนื้อมันจะเน่าไวนะ ไม่ใช่สิ อีก2เส้น แต่3 24 โอเคค่ะ ได้แล้ว อ้อ เราลืมไปว่าฤดูร้อนเนี่ย จะทำให้วิลสันร้อนไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นแพลจะโกนหนวดค่ะทุกคน ไม่งั้นวิลสันจะร้อนนะ นี่ใช่ไหม โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บหนวด สีต้นไม้สีอะไรพวกนี้น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย เราจะไปเผาไฟต้นไม้นี่ตรงส่วนนี้นะคะ ที่แพรกันไว้สำหรับเผาเนาะ โอเค มาถึงแล้วค่ะ จุดไฟแล้วค่ะ ไฟอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ ไฟไม่มีแล้วเหรอ อ้าว หญ้าไม่พอคราฟด้วย ไม่เป็นไรค่ะ มีหญ้าตรงนี้อีกต้นนึง โอเค ได้แล้วค่ะ จุดไฟค่ะ จุดเลย จุดเลย โอเค ฤดูร้อนไฟน่าจะลามเร็วอยู่นะคะ โอ้ ไฟไม่จุดละ ลามเร็วมาก ต่างจากฤดูฝนที่แบบ โอ้โห แบบใช้เวลานานนะคะ ไม่นะ ไม่นะ ฉันอยากจะได้ โอเค อ๋อ ร้อน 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 โอ้ย หมาป่ากำลังจะมาค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม ทำไงดีล่ะ เราจะต้องใส่ เราจะต้องใส่เกราะ ใส่หมวกค่ะ แล้วก็ใส่เกราะ เซฟไว้นะคะ เห็นได้ยินเสียงไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วมันมา2ตัวนะ ครั้งนี้น่าจะมาเยอะกว่ารอบที่แล้ว ขอร้องเลยอย่ามาตอนมืดเลย ถ้าจะมาก็มาตอนนี้เลย ได้ยินเสียงใกล้มาก ฉันอาจจะต้องไปใกล้ๆฐานนะ มันจะมืดแล้วอะ ให้ความสว่างนะคะ โอเค ใกล้แล้วแหละ มันใกล้มาแล้ว เตรียมเต็มที่เลย ครั้งที่แล้วมา2ตัว ครั้งนี้น่าจะ มา4ตัวหรือเปล่า เสียงใกล้มาก อยู่ไหนล่ะ นี่ไงมาแล้ว อ้าว โอ๊ย ทำไมไม่ใส่อาวุธให้ฉัน อ้าย ไม่ อย่า อ้าย ไม่ หมาป่าไฟค่ะทุกคน ต้องระวังนะ โอเค ได้เขี้ยวมันมาด้วย ได้เขี้ยว1ชิ้นค่ะ อ๋อ ได้อัญมณีสีแดงด้วยค่ะ เดี๋ยวแพรขอไปเก็บก่อนนะ เอาอะไรเก็บเนี่ย เอาเขี้ยวหมาป่าเก็บแล้วกันค่ะ รีบเก็บก่อนที่ตุ่นจะมาเอานะ โอเค พอแล้วค่ะ ได้แล้วอัญมณีสีแดง เมื่อกี้แพรก็ลืมดูเลยว่ามันเป็นหมาป่าไฟนะ แพรเอาเข้าใกล้มันมากเลย โอเค ช่วงฤดูร้อนมันก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า มันจะเช้าไวนะคะ อ้าย ไม่ไม่ไม่ อ๋อ พอกินเนื้อเข้าไปแล้วอะ ไม่เป็นไรค่ะ เอานี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวตอนเช้าแพรจะไปเอาถ่านนะคะ เนื้อคือแบบดูสิแค่วันสองวัน คือแบบ ใกล้ ความสดใหม่ใกล้จะลดมาครึ่งหนึ่งแล้วอะ โอเคค่ะ ใกล้เช้าแล้วค่ะ อดทนอีกนิดนึง เราต้องรีบทำเวลานะคะ ไม่งั้นเนื้อแพรจะเน่าก่อน โอเค เช้าแล้ว โอ้ ร้อนค่ะ ร้อน อยู่ดีๆก็ร้อน ร่มช่วยได้ไหม อ๋อ ไม่ได้ เดี๋ยวแพรจะต้องกลับไปที่แปลงผักก่อน โอ้ย มันร้อน มันร้อน อยู่ใต้ต้นไม้ได้ไหม ไม่ได้อะ แพรต้องทำหมวกแตงโมแล้วล่ะ เราจะต้องปลูกพืชที่มันเป็นแตงโม โอ้ มีแตงโมพอดีเลย ร่มพังไปแล้ว แพรเคยเห็นมาว่าแตงโมมันสามารถคราฟหมวกที่ทำให้เรารู้สึกเย็นได้นะ ดูก่อนนะ ไม่งั้นต้องร้อนตายแน่ๆ อ๋อ นี่ไงใช้แตงโมกับกิ่งไม้ ใส่หมวกแตงโมค่ะ ได้ไหม อ๋อ ได้ค่ะทุกคน เย็นขึ้นจริงๆด้วย แต่มันก็จะเพิ่มค่าความชื้นนะคะเนี่ย เห็นค่าความชื้นขึ้นไหมคะ แต่เราคิดว่าค่าความชื้นน่าจะไม่เป็นไรนะ เพราะว่าช่วงนี้มัน ฤดูร้อนนะคะ ชื้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้งแล้ว มาตัดไม้กันค่ะ ไม่ใช่ตัดไม้สิ มาเอาถ่านนะคะ แพรจะเก็บให้หมดเลยนะคะ พวกนี้เนี่ย โห มันร้อนมากถึงขั้นแบบว่าต้นเบอร์รี่ตายเลยอะ เหลือเยอะไหมเนี่ย โอ้โห เหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ใกล้หมดแล้วค่ะ พอตัดเสร็จเดี๋ยวพาจะไปทำที่ตากเนื้อแล้วนะคะ เนื้อเราแบบความสดใหม่เราใกล้จะหมดแล้วอะ ไม่ใช่ใกล้หมดสิ ลดมาจะครึ่งหนึ่งแล้วอะค่ะ ต้องรีบแล้วค่ะ เสียงดนตรีเร้าใจมากเลยอะ เก็บอันนี้ไปด้วย โอเค กลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านกัน โอเคค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ทีนี้ก็นี่เลยได้แล้ว ที่ตากเนื้อ1อัน ทำตรงไหนดีล่ะ ฝั่งนู้นเป็น แปลงผักนะคะ ฝั่งนี้แพรจะทำเป็นที่ตากเนื้อเนาะ ที่ตากเนื้อ1อัน แล้วก็ ใส่เนื้อลงไป เอาต้นไม้ตรงนี้ออก มีเนื้อตรงนี้ด้วย โอเค ได้1อันแล้วนะคะ ที่ตากเนื้อ 2อัน แล้วก็ตากเนื้อค่ะ ที่ตากเนื้อ 3อัน ตากเนื้อค่ะ ที่ตากเนื้อ4อัน โอเค ตากเนื้อค่ะ ไปด้านข้างนี้มั่งดีกว่าเนาะ ที่ตากเนื้อ 5อัน ตากเนื้อ 5อัน ที่ตากเนื้อ 6อัน ตากเนื้อค่ะ ที่ตากเนื้อ7อัน ตากเนื้อค่ะ โอเค อันสุดท้ายแล้ว ที่ตากเนื้อ 8อัน ตากเนื้อ โอเค ทีนี้แพรก็มีแหล่งอาหารแล้วนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะนะคะ แล้วก็เอาไว้ติดตามกันใหม่ part หน้านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Preaw Wendy ไว้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Preaw Wendy ด้วยนะ กด See First ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ